สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
สวัสดีค่ะ พี่แอมค่ะ นักศึกษาคณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ
ในลำดับแรกนะครับ ผมจะขอเสนอเกี่ยวกับวิชาที่สาขาเราเรียนก่อน จะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะครับ วิชาแรกได้แก่ฟิสิกส์ 2. เคมี 3. ชีววิทยา 4. โลกและดาราศาสตร์ 5. วิชาปฏิบัติการ และวิชาอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับ
ซึ่งวิชาที่น้องๆ จะได้เรียนและได้เจอนะคะ นอกเหนือจากวิชาที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ที่ได้กล่าวมาข้างต้นแล้ว น้องๆ ปีหนึ่งที่เข้าใหม่จะได้เรียนวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาไทย พลเมือง ภาษาอังกฤษ และวิชาจิตวิญญาณความเป็นครูด้วยนั่นเองค่ะ
โดยหลังจากจบหลักสูตรวิชานี้นะครับ น้องๆ สามารถทำงานได้ทางภาครัฐและภาคเอกชน เช่น ครูวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการตามห้องแลบ และถ้าหากน้องๆ นะครับ มีความสามารถด้านคณิตศาสตร์นะครับ เช่นการคิดคำนวณนะครับ น้องๆ เองก็สามารถจะทำงานด้านการขาย และธุรกิจได้ครับ
กิจกรรมภายในของสาขานะคะ ก็จะมีมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น 1. ค่ายบ้านวิทย์ค่ะ เป็นค่ายอาสาที่พวกเราไปทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนที่ต้องการการพัฒนาเพื่อให้เหมาะสมกับการพัฒนาคุณภาพของนักเรียน กิจกรรมที่ทำนะคะ ก็จะเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน ให้สะอาดสวยงามน่าอยู่ค่ะ การทาสีอาคารเรียน ปรับปรุงห้องสมุด ปรับปรุงสนามเด็กเล่น จัดกิจกรรมนันทนาการที่มีความสนุกสนาน พร้อมๆ กับการให้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ให้กับน้องๆ และพวกเราเองก็ยังได้ฝึกความเป็นครูผ่านการทำจิตอาสานี้ด้วยค่ะ
สัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ เป็นกิจกรรมที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจัดขึ้นทุกๆปี ภายในงานนะครับจะมีบูธต่างๆ มากมายที่ให้ความรู้ให้ด้านวิชาการนะครับ แก่ผู้ที่มาเข้าร่วม มีการจัดการแข่งขันการแสดงวิทยาศาสตร์สำหรับน้องๆ จากโรงเรียนต่างๆ ทั้งในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา เพื่อเป็นการส่งเสริมศักยภาพในตัวน้องๆ ในด้านวิทยาศาสตร์ และความกล้าแสดงออกนั่นเองครับ 3. กิจกรรมไหว้ครูของสาขา โดยสาขาของเรานะครับจะจัดกิจกรรมร่วมกับสาขาฟิสิกส์ ซึ่งมีการทำพานไหว้ครูตามลำดับชั้นปี และนอกจากนี้จะมีการจัดประกวดพานแต่ละชั้นปี เพื่อรับรางวัลอีกด้วยครับ
สาขาของเราก็จะมีการทำกิจกรรมร่วมกับสาขาอื่นอีกด้วยนะคะ เช่น งานวิทย์สัมพันธ์และกีฬาสานสัมพันธ์วิทยาศาสตร์ทั่วไปกับฟิสิกส์ โดยทั้งสองกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สานสัมพันธ์ระหว่างสาขาของเราและสาขาอื่นที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ ผ่านกิจกรรมการแข่งขันกีฬา กิจกรรมนันทนาการ และพิธีบายศรีค่ะ จากที่ได้ฟังข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปแล้วนะคะ อาจมีน้องๆเกิดความสนใจอยากจะสมัครเข้าเรียน และอาจมีน้องๆบางคนกำลังสงสัยว่าสาขาของเราเปิดรับรอบไหน รับจำนวนกี่คน พี่ก็จะมาพูดถึงการรับสมัครให้น้องๆทุกคนได้ทราบกันค่ะ
โดยสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไปของเรานะครับ เปิดรับสมัครรอบที่ 1 2 และ 3 คือรอบแฟ้มสะสมผลงาน รอบโควต้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และรอบรับส่งร่วมกันนะครับ น้องๆสามารถสมัครรอบที่ 1 หรือรอบแฟ้มสะสมผลงาน ได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่ 7 มกราคม 2565 โดยจะรับน้องๆจำนวนทั้งหมด 15 คนครับ ส่วนรอบที่ 2 จะรับ 10 คน รอบที่ 3 รับ 5 คนนะครับ น้องๆสามารถดูเกณฑ์การรับสมัคร คุณสมบัติและรายละเอียดต่างๆ ได้ทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยได้เลยครับ หรือจะกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Facebook Page ของสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ตามที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยครับ
และนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของสาขาเราเท่านั้น ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจมีความถนัดหรือชื่นชอบทางด้านวิทยาศาสตร์ พี่ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆ เข้ามาทำกิจกรรมสนุกๆ ด้วยกัน เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบ้านวิทยาศาสตร์ทั่วไปของพวกเรานะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ